สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอฟซี หมอลำเพชรลำเพลิน สุขุสุขนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 4 โมง 4 นาทีนะพี่น้องครับ ตอนนี้รถตู้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วครับ สำหรับงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ หากะมาฮอดเมื่อกี้นะครับ รถก็ยังบ่ทันดับอยู่ครับนี่ มาแล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวพี่น้องเบิ่งครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ 31 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันที่ 1 แล้ว มันมาเด้อพี่น้องเด้อ สุขุสุขนครับพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่สำนักงานครับ ตอนนี้ก็แดดร้อนๆ ครับ ลมพัดเย็นดีๆ ครับ ส่วนอาจารย์อุเทนกับเสี่ยออกมาก็ฮอดแล้ว รถบัสครับ กะหาคือสิมาฮอดอยู่ รถบัสสองคันครับ รถพระครับมาฮอดแล้ว กับรถลุงตู่ ส่วนที่เหลือก็ยังเก็บไว้ตรงเวทีอยู่ครับ เงียบสงัด โอ้ มีแต่ขยะ ใส่หมาเข้ามาสำนักงานบ่เนี่ย คาบถุงคาบอะไรนะครับ เอา โอ้ หญ้าก็หลายแล้วครับ รอบเบิ่งบรรยากาศ ป๋าอ้วนก็มาฮอดแล้วครับ ป๋าอ้วน สงสัยไปส่งทีมงานผู้บริหารแล้วก็กลับมานอนครับ ผู้ว่านณรงค์เฮานี่ก็บ่มีไผกวาดให้ พกขยะครับ โอ้ แสดงว่าอยู่สำนักงานนะฝนตกเลยครับพี่น้องเนี่ย ฝนตกลมแรงเลยนะครับเนี่ย หลังคาปลิวหมดแล้วครับเนี่ย ฝนตกลมแรงหลังคาปลิวหมดแล้ว แล้วก็มีน้ำอั่งนะครับเนี่ย มีแต่ใบไม้นะครับเนี่ย ผู้ใดมาตัดต้นไม้ให้เนี่ย แสดงว่ามีคนมาตัดต้นไม้ด้วยเนี่ยครับ น้องเขียวเหนียวซับก็จอดสแตนด์บายอยู่ครับ บ่มีคนขับโชเฟอร์ โอ้ ชุดมันคือลงจังซี่วะ คิดได้จังไดเนาะ ลงชุดมันก็ตายแล้วแหละ ฝนตกมันก็เปียก ผู้ใดสิมาดูแลหลังอีก แทนที่สิเอาเข้าในเต็นท์ โอ้ย มันก็ปานมาเว้าเลย <laughs> เอา เดี๋ยวบริหารมาแล้วก็สิสั่งทีมงานครับ เต็นท์เฮาก็ส่ำนี้มันสิพอดีอยู่ครับนี่ อันนั้นมันใหญ่ เพราะจะมีหม่องกางครับ ส่ำนี้มันสิพอดีเอาเจาะเลยครับนี่ สองเต็นท์ บังฮ่มบังแดด ตอนนี้ต้นมะขามเทศเฮาผู้ใดเนาะตัดนี่ครับเนี่ย มีคนมาตัดด้วย จะซากครับ โอ้ ตัดลงเลย สงสัยมันงำต้นเขาครับบ่ครับ ส่วนเดสองต้นนี่ก็อันตรายครับ ตายทั้งยืนครับ ย่านหลายปีไป ย่านมันเนาะ ลมพัดลมแรงมาโค่นลงมาใส่หัวใส่รถคนอันตรายนะครับเนี่ย ยังมีผู้จัดการนะครับเนี่ย จะเสียจังไดต่อครับ เฮ็ดหยังต่ออีกเนาะพี่น้องครับ 10 มื้อ <laughs> 10 มื้อออกมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งสำนักงานนะพี่น้องเนาะ ก็ล็อกแรกอยู่ครับ โอ้ กินแล้วป๋าอ้วนนะ สวัสดีป๋าอ้วน สวัสดีป๋าอุเทน สวัสดีเสี่ยออกครับ โอ้ สแตนบายครับผม ข้าวกับหยัง ก้อยอีกแล้ว โอ้ กินแต่ก้อยเลย บ่
ห้วยเขียว ห้วยเขียว
คือสีแดงๆ ตำบักหุ่งบ่
ห้วยเขียว
ยังแจกทิปป่ะบัดนี้
มาพอดีใส่หนี
ใส่หนีตอนไหน
เดี๋ยวพี่เป็นพยานได้ใส่หนี
ใส่หนีหยัง
โอ้ย ยืม
โอ้ย แจกทิปที่เขาแถวสนอกว่า
โอ้ เอา ห่วย จนลืมไปเลย
โอ้ย ลืมได้ยืมมาขึ้นนี่ไหม
บ่
ว่านนี่ไหม
เอา สาว
300
อีหลีป่ะเนี่ย
เอาอีหลี ยืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปซื้อกิน ไปนั่งเบิ่งหมอลำซื้อกินนะ
โอ้ คนหลายบ่เมื่อคืนนะครับ
คนก็ประมาณ
พอจะบ่ 2,000
พันนี่นะ
พันกว่าเนาะ
ฝนตกหนักเนาะ
คนเลย
อากาศบ่ดี
สองจิตสองใจ
เออ
เฮ็ดจั่งใดก่อน อึ่งเผาเฮาเป็นไร หมานบ่ หมานทิปบ่เมื่อคืนนี่
ตื่นคน ได้ ตื่นคน
300
โอ้ คือหมานเลย
ตัวเดียวอยู่
ซุมื้อนี้เฮ็ดงานบ่ซุมื้อนี้
ฮะ
ซุมื้อเฮ็ดงานบ่
เฮ็ดจั่งใด เขาเตรียมเขาไว้เฮ็ดเหรอ
คนมาหลายแล้ว
คนมาหลาย เอาไว้จะขาดป่อง
เออ ขาดป่อง
ใจอยากจะเฮ็ดอยู่แหละ
คือบ่เฮ็ดจอล่ะ จอเมื่อเช้านี่ โอ้ย
เอ้า
เขาละฮ้องกากๆ จะบ่มีคนไปรื้อจอเลย เขารื้อเวทีบ่ได้
จอกับทีมมัน นั่นเขาก็ไปเหมาเอาแล้ว
ลูซี่ก็บ่เฮ็ดงานเด้ ลูซี่ก็ไปนอน มันไม่สบาย ว่าซั่นนอน เขาบอกแม่นบ่เนาะ ไม่สบาย ค้างไว้หลาย เฮ็ดงานบ่ได้แล้ว มันสลองเด้
มื้อมันมื้อนั่นเนาะ
เออ มื้อสุดท้ายมาตายตอนจบนี่ นางเอกสาวคิวซี่เฮาครับพี่น้อง
หน้าฮ้านกับอันบอยมาขึ้นเนาะ
ไอ้บอยก็ไปบ่ โอ้ย คู่นี้เปล่า กี้กันโอ้ถึงเชื่อเลยคู่นี้
เป็นยังบุญโลกคนประตูหมู่ขึ้น
เนาะ ถ้าตกตายแล้วเฮาเนาะ โอ้ย แฮงย่านกัน ประตูมันแฮงเสียวอยู่เลยนี่ คนแฮงหน่อย
แฮงย่าน คนบ่มาเบิ่งแล้ว ฝนมันตก ไปอยู่
สองจิตสองใจเด้อ
โอ้ เอ้า เขาก็บ่ให้เบิ่งฟรีแล้วเนาะ มันเป็นจังไง เขาก็ให้เก็บบัตรเนาะ
เขาก็อยาก เขาวัดแล้ว
ไปไสต่อสิออกมื้อนี้
ฮะ
ใกล้เฮือนพระเอกตุ้มบ่ หม่องที่ว่าเฮาไปแสดงเมื่อคืนนี่
แม่น แม่น บ้านเราล่ะ
บ้านพระเอกตุ้มอยู่หม่องใด
กับแยกไฟแดงฝั่งออกมาหม่องสนามกอล์ฟแหม
แยกไฟแดง
สนามกอล์ฟ รู้จักสนามกอล์ฟบ่นี่
ยังบ่รู้
รู้จักโรงเบียร์บ่ซั่น
นะ
โรงเบียร์ท่าพระนี่แหม
เอ้า สมมุติว่าเฮาขี่รถจากนี่ไป มันจะไปเจอสามแยกท่าพระแม่นบ่ เลี้ยวซ้าย
ที่เป็นอันโรงเบียร์แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย
บ่ฮอดสามแยก
ยังบ่ได้ฮอดสามแยกบ่
ยัง ยัง
ป้ายสนามกอล์ฟอยู่
อ๋อ
ที่เขียนว่าป้ายโรงเบียร์เนี่ย
ก็แสดงว่าไกลอยู่ คันว่ามันบ่ฮอดสามแยกท่าพระมันก็ไกลอยู่ ห่างประมาณ 3-4 โล
เว้ย มันบ่ได้ไกล มันสิเข้าไปข้างในอยู่เด้
บ่
เข้าไปข้างในก็ไปเฮียนนั่น รู้จักอัน
ที่แม่ปอไหม
รู้จักบ้านแดนเซอร์บ่
บ่
บ้านแม่ปออยู่รอสะพานกลับรถ
เออ จากบ้านเราไปนั่นก็ซ้ำจากอันนี้ไปพุ้นละ ไปร้านน่ะ บ่งเฮาถิ่มขยะหั่นล่ะ
อ๋อ เอา ซอกไปดูเนาะ ซอกเนาะ
ครับ
เมื่อคืนไปสังสรรค์หยังเมื่อคืน
ฮะ
เมื่อวานไปสังสรรค์หยังเมื่อวาน
สังสรรค์หยัง
เอาบ่ได้ไปกินหยังเมื่อวาน
โอ้ กินบุญ
กินบุญหยังเมื่อวาน
กินข้าวปุ้นครับ ขนม ตามไปนอนพร้อมละ
เออ แต่ตลกดังแล้วซอกนี่ โอ้ อ้วนเลยพี่น้อง แต่ก่อนบ่ได้อ้วนปานนี้เลย เอ้า เห็นแล้วบ่ อันที่ว่ามาหาหมาน่ะ เสี่ยวมาหา เป็นจั่งใดเสี่ยวมา
เห็นแล้ว
เห็นกันแล้วบ่
คลิปแล้ว
เห็นอยู่ในคลิป แต่ยังไม่ได้เจอหน้าประจันจันบานกัน
เฮาก็ไปบ่าย 3 เด้
ไปบ่ทันเนาะ
ไปบ่ทันนั่น จารย์น้อยเราก็ขี่รถไปก่อนเนาะ
เออ
โอ้ เราก็คือก่อนท่านมาหา
น่า
ครับ คิดฮอดเราอยู่ดิ
น่า เออ
ได้ยินว่าปิดฤดูกาลสิมาอยู่
บ่ โอ้
พยายามอยู่ สิพยายามครับ อีพ่อผู้ใหญ่อยู่
เออ
ย่างดีหลีดีหลี ให้กินงอยกี้อยู่
เออ
หน้างาน
เก็บสายพ่วงมาแล้วจักเทื่อว่ะ ยิงกันเลยไปแล้วครับ ไปกับมาจังเลยติ เออ พี่อุเทนได้ไปไสมานี่ครับ
นอนครับ นอน
นอนบ่ บ่ได้กลับบ้านบ่ครับ
กลับอยู่ครับ อาจจะเป็นมื้ออื่นนี่แหละครับ อ๋อ พักผ่อนก่อน
ครับผม
เก็บที่เก็บของก่อนครับ
เห็นคนมักหาอยู่หากินครับนี่ เพราะว่าสิเป็นนกเป็นหนูเป็นหยังเนี่ย โอ้ หาแล้วเฮ็ดกินเป็นบ่นี่ แซ่บบ่นี่ เฮ็ดเองบ่
มักหาแต่บ่มักเฮ็ด
บ่
บ่ บ่ บ่ ถ้าเป็นแนวหาก็เฮ็ดอยู่ครับ แต่ส่วนมากยามนี้ก็สิเป็นปูเป็นปลา แต่หนูก็เฮ็ดอยู่ หา ช่วง
เฮ็ดกินเด้ เฮ็ดกินเด้
ก็เฮ็ดคือกันครับ
เฮ็ดเอง
ย่างผัดเผ็ดนี่แหละ ก็หาตามฤดูกาล ช่วงนี้ก็ห่างแล้วล่ะ ช่วงนี้สิเป็นแง่เป็นกระป๋อม แต่ก็บ่ค่อยหา
ก็ได้มานทิพย์บ่นี่ ได้มานทิพย์บ่นี่
ชีวิตมันนำไฟแล้วบ่ได้ขึ้น
บ่ เอาพี่น้องครับนี่ อย่าลืมนะผู้ใหญ่ใจดีครับ
อยู่ข้างหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลังนี่ โฆษกกับร้องเพลงของหมอช่วงดึกๆ บ่
ครับ มื้อได้ขึ้น มื้อบ่ได้ขึ้นครับ
เออ
มื้อใด
แล้วแต่จังหวะครับ
เอา
แต่บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เฮาก็อยู่ข้างหลังซอยกัน
เขาดูแลอยู่ดอก ทั่วถึงอยู่ดอก เดี๋ยวก็จัดให้คือเก่าหั่นล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ มารายงานให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกว่ามาฮอดจอดถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ ฮอดสำนักงานแล้ว
ครับผม
บางส่วนก็กลับบ้านกลับช่องแล้ว
ครับ
ครับผมแล้วครับ
เอา ขอบคุณทั้งพ่ออ้วนแล้วก็พ่อออกแล้วก็พ่ออุเทนครับ ทั้งสามพ่อครับเด้อครับ อ้าว จวดๆ ครับ มาครับ อ้าว เบิดแล้วครับ หม่องเลาะ บ่มีหยังเลาะแล้วครับ อ๋อ เรือจอดถึงแล้ว ยังมีสีสันหยังให้เบิ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ตอนนี้โรงครัวเฮาฮกคือเก่าครับ ลมพัด บ่มีคนดูแลครับ เดี๋ยวมาอยู่ก็สิว่าเก็บกันกวาดคนละไม้คนละมือก็สะอาดสะอ้านคือเก่าครับ ช่วงนี้บ่มีคนอยู่ก็ธรรมดานะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเคครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไป อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปคือเก่าครับพี่น้องครับ เอา มื้ออื่นก็ให้ถืกหวยรวยเบอร์สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ จวดๆ สวัสดีครับผม ขนของต่อครับ ขนของกลับบ้านต่อนะครับ พักผ่อนครับ